สีสวยมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Vanilla Icy นะคะ วันนี้แนนก็จะมา พูดคุยนะคะเกี่ยวกับตัว Bath Oil นะของ Jo Malone ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกลิ่น Red Rose นะคะ กลิ่นกุหลาบแดงนะจ๊ะ เออ ก็ซื้อมาอันนี้ได้ทดลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าความรู้สึกการใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็ อยู่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ Swedish Krona นะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ราวๆห้าร้อย นิดๆเนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น bath oil นะคะ แต่ว่าแนนไม่ได้ใช้หยดกับตัวอ่างนะคะ ที่บ้านไม่มีอ่าง แต่ว่าก็ซื้อ bath oil มานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้คุยกับพี่ปูเนาะ พี่ปูก็บอก เอ้ย มันใช้แบบใช้แบบนวดนวดแทนแทนตัวไอ้นี่ได้เลย body oil ได้เลยนะ เออ เราก็เลยแบบ อยากซื้อลองใช้เนาะ ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นชื่อ Red Rose นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นหอมแบบ floral หอมแบบกลิ่นดอกไม้กลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบกุหลาบกุหลาบจริงๆเลยค่ะ เออเขาบอกไว้ว่าตัว top note เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นในแนวแบบซีเอ่อเลมอนนะคะ แล้วก็มิ้นท์ ส่วนตัว middle note เนี่ยก็จะเป็นตัวเอ่อบัน ออกเสียงยากมากเลย Bulgarian Rose นะคะ ซึ่ง ถามความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย top note เนี่ยไม่ได้กลิ่นแบบเลมอนหรือว่ามิ้นท์อะไรเลยนะคะ คือได้กลิ่นกุหลาบอย่างเดียวเลยค่ะ เออ กุหลาบกุหลาบ ไม่มีเขาเรียกอะไรวะ เป็นการหอม ถ้าใครชอบกุหลาบก็ชอบไปเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกุหลาบก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะ bath oil ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้มีความเข้มข้น ไม่ได้มีความเหนียวเหนอะแหนะอะไรอย่างนั้นเลยนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันมีความที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ข้นเท่าไหร่นะ ในความรู้สึกแนนอะแล้วพอเปิดมาเนอะ มันก็จะเป็นฝาแบบเนี้ย จริงๆมันอันตรายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมันจะหกง่ายอะ่ะ คือแนนก็ไม่แน่ใจว่าที่เคาน์เตอร์ Jo Malone เขามีตัวหัวปั๊มขายหรือเปล่านะ แต่ว่าแนนเอามาเทแบ่งจ้ะซื้อขวดปกติมาค่ะ พลาสติกอะ่ะ แล้วก็เอามาเทแบ่งใช้เอา เพราะว่ากลัวว่ามันจะหกหกไปแล้วมันจะแย่นะคะ มาพูดกันถึงเรื่องเวลาใช้งานเนี่ย แนนใช้งานยังไงใช่ไหมคะ แนนก็เอามาอาบน้ำเนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือน shower oil นะคะ ก็เอามาแบบอาบน้ำเนาะ แล้วก็ลูบๆ แล้วก็เวลานวดเนี่ยเราก็จะนวดให้มันให้มันนานนิดนึงนะ กลิ่นติดไหม กลิ่นค่อนข้างติดเลยค่ะ ติดตัวอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงได้นะ โดยประมาณนะ เออ แต่ว่าบางแนนก็เคยลองนะคะ ใช้แบบนี้เลย ใช้แบบคือ คือไม่ได้ใช้เป็น ไม่ได้ใช้ล้างออกอะนึกออกปะพอถูสบู่อย่างอื่นนะ ถูสบู่อย่างอื่นเสร็จแล้วก็ เออเอาไอ้ตัวเจ้าตัว bath oil ตัวเนี้ย เอามาชโลมตัวแล้วก็ลูบไล้ลูบไล้จนตัวเราอะแห้ง จะใช้แบบนั้นก็ได้ แล้วกลิ่นแบบจะอยู่นานมาก นานมากๆจริงๆ คือแบบ ถ้าเกิดไม่ล้างออกนะ กลิ่นอยู่นานมาก แล้วก็ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนาะ เดี๋ยวแนนก็จะ เอ่อชโลมให้ดูดีกว่า อันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ สมมุติว่าตรงนี้นี่เป็น โอเค เดี๋ยวเราลองมาชโลมกันดูดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มหยดน้ำแบบนี้ค่ะ เห็นปะ เออข้อศอก ข้อศอกแห้งก็อย่า อย่าไปอะไรมันมากมายนะคะ เพราะว่า เอ่อ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เอาแขนเนี่ยเท้ากับพื้นเนาะ แล้วก็หยดไป เนี่ย หยดไปเสร็จแล้วก็ลูบ ลูบไล้ลูบไล้มันก็จะแบบออกมาเป็นแบบขาวๆหน่อยเหมือนน้ำนมอะ่ะ แล้วแบบ กลิ่นมันจะแบบกุหลาบกุหลาบกุหลาบแบบ ที่สุดของกุหลาบอะถ้าคนไม่ชอบกุหลาบก็อาจจะไม่ชอบนะ เนี่ย แล้วเราก็ไล้ไปให้มันให้มันแบบ แห้ง ทีนี้ มันเป็นการหอมที่มันไม่ค่อยมี layer อะคือถ้าถามความส่วนตัวถามว่า ชอบขนาดนั้นไหมเฉยๆว่ะ เอาจริงๆนะ เนี่ย พอลูบมาแล้วมันก็จะแบบ ลื่นๆ นิดๆไปกับตัว คือใช้เป็นใช้เป็น body oil ก็ได้อะเอาจริงๆแล้วอะคือไม่ต้อง bath oil ก็ได้อะไม่ใช่ต้องไม่ไม่ต้องใช้อาบน้ำก็ได้เอาจริงๆแล้วอะเออ เนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะแบบ มีความแบบ หอมหอมกุหลาบกุหลาบ ถ้าถามว่าจะซื้อต่อไหมนะ ถามว่าซื้อต่อไหมหมดขวดเนี้ย จะบอกว่าคงไม่ซื้อ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คือมันความรู้สึกมันก็แบบ เออ มันก็แค่กลิ่นกุหลาบอะมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรวิเศษขนาดนั้นถึงแม้มันจะหอมก็เหอะ แนนจะบอกเลยนะว่า เออถ้าใครที่ชอบแนวกุหลาบนะ ให้ไปลองของ Body Shop The Body Shop นะคะ กลิ่น English Rose เฮ้ย ตัวนั้นคือแบบ คือมันหอมกลิ่นกุหลาบ แต่มันเป็นกุหลาบเชิงซ้อน มันเป็นกุหลาบที่แบบ มันเป็นกุหลาบที่มันมี layer อะตัวนี้คือในความรู้สึกของแนนคือมันเป็นกุหลาบที่กุหลาบเชิงเดี่ยวอะมันมันไม่มี layer อะไรขึ้นมา เพราะฉะนั้น เวลา ใช้งานตัวนี้ ใช้อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไปฉีดเพิ่มนะคะกับตัวน้ำหอมของ Jo Malone นะคะ กลิ่นที่แนนใช้ลองฉีดเนี่ยจะเป็นกลิ่นเอ่อ Pomegranate Noir แนนว่ามันเข้ากันได้ดีค่ะ มันจะเพิ่มให้แบบให้มีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัว Pomegranate Noir มันก็จะเป็นแบบกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นยาหม้อ แต่ด้วยความที่มันผสมกับดอกกุหลาบก็ก็หอมนะ อืมนั่นแหละ ก็เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะมา รีวิวให้ฟังนะคะว่า ใช้แล้ว ใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบ ถ้าตัวนี้ให้คะแนนก็คงแบบ คงบอกไม่ถูกอะคือกลิ่นมันหอมไง แต่ว่าคือก็ไม่ต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้อะเพราะมันแบบกลิ่นกุหลาบคือแบบไปหา ไปหาสิ่งอื่นทดแทนก็ได้อะก็แบบเออเฉยๆว่ะ ตัวเนี้ยสำหรับตัวนี้นะ อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนก็มาพูดคุยสั้นๆให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับตัว bath oil นะคะของ Jo Malone นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นสาวกของ Jo Malone นะคะ แล้วใช้ตัวไหนกลิ่นไหนนะคะ ก็อย่าลืมมาคุยให้ฟังกันบ้างนะคะ เผื่อแนนจะได้ไปตามตามกันบ้าง จะได้ไปซื้อ ติดตามซื้อด้วยนะคะ เออ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Close to you.